กลับมาพบกับช่องเกษตรกรผสมผสานอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือขั้นตอนการตัดใยเนาะค่ะ อันนี้เป็นแปลงที่เฮาเฮ็ดไปแล้วประมาณ 4 มื้อถึง 5 มื้อนะคะ ก็สิปิดสนิทเลยเนาะค่ะ พอดีเจอฝนตกเข้าไปเนาะค่ะ ความชื้นในแปลงก็หลายเนาะ ปกติเฮาสิตัดใยด้วยน้ำเนาะค่ะ เฮาก็สิเอาน้ำหดไปเลยนะคะในแปลง แต่อันนี้เฮาจะให้แบบตัดใยแบบให้อากาศเข้าไปเนาะค่ะ ลักษณะการตัดใยนะคะ เฮาก็สิเปิดไว้แบบนี้ประมาณ 30 นาทีเนาะค่ะ เพื่อให้มันระบายความชื้นในแปลงมันออกมานะคะ เปิดไว้คู่แปลงเลย ถ้ามันเป็นแบบนี้ความชื้นในแปลงหลาย เฮาจะบ่ตัดใยด้วยน้ำเนาะค่ะ เฮาต้องตัดใยด้วยอากาศเนาะค่ะ ให้ปล่อยอากาศให้เข้าไปเนาะ ให้อากาศดีเข้าไป เพื่อจะให้เห็ดได้ออกดอกเนาะค่ะ อีกจะประมาณ 3-4 มื้ออาจจะมีดอกให้เห็นเนาะค่ะ ตัวนี้ก็อาจจะมีดอกขึ้นมาแล้วค่ะ เล็กๆ น้อยๆ นี่ แม่นเลยขาวๆ นี่ค่ะ แต่ยังบ่หลายเนาะ เพราะว่าความชื้นในแปลงมันหลาย เจอพายุเข้า โอ้ย พวกละตกสังกะดอกกะเดี้ยเนาะค่ะ นี่อันขาวๆ นี่แม่นแล้วค่ะ นี่กำลังจะเป็นดอกเห็ดเนาะค่ะ นี่ซูมให้เบิ่งนี่ นี่ เดี๋ยวอีกจักประมาณ 3 มื้อนะคะ อาจจะเห็นดอกเห็ดเกิดขึ้นเนาะค่ะ แต่อันนี้เราต้องปล่อยอากาศให้เข้าไปเพื่อจะถ่ายเทอากาศเสียข้างในแปลงให้ออกมานะคะ ให้อากาศดีเข้าไปเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สองเนาะค่ะ ในการปลูกเห็ดฟางกองเตี้ยเนาะค่ะ จะเป็นขั้นตอนง่ายๆ นะคะ ถ้าเป็นยามฮ้อนนะคะ เราจะตัดใยอยู่ที่ประมาณ 3 วันนะคะ แล้วค่อยมาตัดใย แต่นี่อากาศมันชื้นนะคะ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 4 ถึง 5 วันนะคะ เราค่อยมาตัดใยเนาะ ใยมันก็จะบ่ค่อยเดินปานใดนะคะ ปกตินี่ใยมันจะเดินแบบทั่วแปลงเลย แต่อันนี้แบบว่าอากาศมันชื้นแฮงเนาะค่ะ ดีแต่น้ำบ่ขัง แต่เราก็สิมารอลุ้นเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ว่ามันสิออกดอกหรือบ่ เพราะว่าอากาศมันก็บ่เป็นใจปานใดเนาะค่ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งส่ำนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนที่ 3 เนาะค่ะ ก็คือการให้อากาศเห็ดเนาะค่ะ จนดอกมันใหญ่เลย จนตั้งแต่เป็นดอกน้อยๆ จนได้เก็บพู้นละค่ะ เดี๋ยวสิพามาอัปเดตเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 2 เนาะ มื้อนี้ก็ช่องอันเกษตรกรผสมผสานก็สิพามาเบิ่งส่ำนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ